วันนี้เราจะมารีวิวฟูลสเปอร์ในงบ 25 ล้านล้านนะ ก็เรียกว่าฟูลสเปอร์ของช่องเราเนี่ยเราเคยรีวิวไปอยู่ครั้งหนึ่งเมื่อนานมาแล้วน่าจะมันปีกว่าเกือบ2ปีตอนนั้นมูลค่าแค่แบบ6ล้านล้าน7ล้านล้านเนี่ยเราก็คิดว่าแบบโอ้โหมูลค่ามันสูงมากๆเพราะตอนนั้นเนี่ยแพงสุดในทีมน่าจะเป็นซอนมินปีแคปนะครับตอนนั้นแล้วซึ่งตอนนี้เนี่ยมีปีใหม่ๆมากมายในปี 2025 นั่นเองนะครับอันดับแรกเลยครับกองหน้าริชาริซอนครับนี่เป็นปีเมเดลิสปีใหม่ล่าสุดเลยนะครับราคาอยู่ที่5ล้านล้านครับแต่ต้องบอกนะว่าในการเล่นของวันในคลิปที่ทุกคนจะได้ดูเนี่ยคือริชาริซอนเนี่ยจะกลายเป็นแบบว่าตัวพักบอลพิงบอลได้ดีมากเลยเพราะหนึ่งเลยครับรูปร่างมันสูงด้วยถ้าคิดไม่ออกนะอารมณ์คล้ายโยนครับเลยสำหรับทางด้านของริชาริสันนะครับจบสกอร์ดีนี่นะครับแต่เน้นในการบังบอลพักบอลดีมากครับวันนี้เราเลือกกลางรุก3ตัวครับตัวแรกเป็นแฮร์รี่เคนครับก็เรียกว่าราชาไรถ้วยนั่นเองนะครับราคาปีโฮมโกอยู่ที่6ล้านล้านคือนักเตะ2คนนี้ก็คือ10ล้านล้านแล้วนะครับแล้วปาทางด้านของกาบซ้ายกาบขวาวันนี้เป็นทางด้านของซอนมินกับทางด้านของคูลูเซฟกี้เรื่องราคาอยู่ที่ประมาณ2ล้านล้านนั่นเองแต่ต้องบอกเลยว่าคูลูเซฟกี้ตัดเท้าซ้ายคมยิงเท้าซ้ายได้เต็มแรงแล้วซอนมินเนี่ยเป็น meta อยู่แล้วที่ทุกคนรู้จักกันนะครับแต่วันนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าการเสียประตูอันน้อยนิดของทีมนี้เนี่ยต้องยกให้เครดิต2คนนี้เลยครับทางด้านของออยเบียและลูก้ามอดิชนั่นเองนะครับเรื่องราคา2ตัวรวมกันประมาณ6ล้านล้านครับ2คนนี้ข้อดีคือ1ออยเบียตัวใหญ่ครับชนปะทะแล้วมันอยู่ข้อดีของโมดิชคือ1 2เท้าแล้วอันดับที่2คือวางบอลไกลได้ดีนะครับเปลี่ยนจากเกมรับไปเป็นเกมรุกได้ดีมากสำหรับทางด้านของลูก้าโมดิชนั่นเองแต่ว่าก็ต้องบอกแล้วว่าถ้าใครซีเรียสเรื่อง FP เนี่ยอาจจะต้องคิดมากนิดนึงนะครับเพราะว่าถ้าเล่นตำแหน่งกลางรับเนี่ยพลังพี่เขาเนี่ยอยู่ที่131เท่านั้นเองนะครับคู่เซนเตอร์วันนี้ครับทางด้านของโซแคมเบลและมิกกี้แฟนเดเฟนนะครับก็เรียกว่าเป็นคู่กองหลังเกือบจะดีที่สุดแล้วแต่สำหรับบางคนก็อาจจะใช้ไปทางด้านของคริสเตียนโรเมโรกันเล่นได้ก็ลองดูว่าเต็งชอบตัวไหนนั่นเองนะครับแต่ให้แนะนำจริงนะโรเมโรจะได้ความคล่องตัวมากกว่าโซแคมเบลด้วยครับวันนี้แบ็กซ้ายแบ็กขวาเรียกว่าดีที่สุดของสเปอร์เลยก็ว่าได้นะครับคือเปโดโบโรเนี่ยบางคนอาจจะใช้คายวอลเกอร์อันนี้แล้วแต่เราไม่มีถูกผิดแต่คายวอลเกอร์รูปร่างมาอาจจะหนาหน่อยแต่เปโดโบโรได้ความคล่องตัวความเร็วแล้วฝั่งซ้ายเนี่ยเป็นทางด้านของอูโดกี้แบ็กซ้ายบุกอยู่แล้วไม่มีปัญหาครับแล้ววันนี้ผู้รักษาประตูเรียกได้ว่าดีมากๆไซส์เหมาะสำหรับคนที่ FP ในทีมเหลือนะครับถ้า FP ไม่เหลือไม่แนะนำเลยนะเป็นทางด้านของวิคาริโอ24 TS นั่นเองนะครับต้องบอกว่าแผนการเล่นวันนี้ก็สามารถก๊อปไปลองเล่นได้แล้วกันนะครับก็ก่อนอื่นจะเป็นยังไงฝากกดไลค์กดติดตามแล้วเดี๋ยวพาไปดูไฮไลท์การทำประตูของทางด้านของสเปอร์ full team นี้เลยครับ ลูก้ามอดิชไหลมาตรงกลางข้างล่างมีแล้วตรงนั้นลิชาลิ เลี้ยวตัวเรียบร้อยครับ อ้าวเรานำ 1-0 เลยเดี๋ยวปิดก่อนอันนี้ ลายตาจัด ไหลออกไปอ้าวมาเล่นกันสั้นๆครับ ไหลมาอีกหนึ่งทีแฮร์รี่เคน แล้วคูลูเซฟกี้ โอเค ฟันเดอร์เฟนครับ ริชาริซอน ริชาริซอนริชาริซอน เอ้าไปแล้ว เรียบร้อยแฮร์รี่เคนครับง่าริชา ต้องอย่างนั้นครับถึงก็ต้อง pause เกมเลยริชาริสันจ่ายบอลลูกนี้โอ้โห โอ้ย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  โอ้ไม่ได้ครับฮุมิซอน อู้อู้อู้ เรียบร้อยครับยังได้อยู่แฮร์รี่เคน เฮ้ยบอลคุกคิกดีนะ เนี่ยบอลมันไม่มีอะไรนะลูกเนี้ยได้เฉยครับแฮร์รี่เคน ริชาร์ลิซอนก็ยังตามหาประตูแรกของเขาต่อไป ยิง อูโดกี้ เปโดโบโร ไหลมาหนึ่งทีแล้ว low shot ครับนี่ เล่นกัน 1-2 ริชาร์ลิสันพักบอลแล้วแฮร์รี่เคนจ่อไม่พลาด2เม็ด คำเอลเลฟันเดอร์ซาแฮร์รี่เคนโอ้โหดูโลเข้าไป ไม่เหลือ เอามาแล้ว โลเรียบร้อยโอ้โหริชาร์ลิซอนครับ ไอ้ลูกนี้เข้าได้ไงวะเนี่ย มุมแทบไม่มีเลยนั่นน่ะ เข้าได้ไงวะ เฮ้ย นี่เขาพิมพ์อะไรมาวะน่ะ เขาต้องด่าฟันเดอร์ซาเขาแน่เลยวะ กระจอกมีแค่ดวงอะไรอีกแล้ว <laughs> กระจอกมีแค่ดวงโห มึงอ่อนเองหรือเปล่าไอ้หนู มึงจะรั่วเลย ยิงดีๆคือเข้าแล้วอะ ไปทำอะไรวะน่ะ โล ลิชา เน้นๆหน่อยเว้ย โลเชาะโลเชาะนี่ล็อกกลับแล้วตอกไข่เข้าไปหนึ่งทีแล้วทำท่าไก่ตอกครับนี่ฉันเกิดมาเป็นไก่ เรียบร้อยดิ1 เม็ด ลิชาลิซอนมิดลิสบัวแปะ อดีตอันยาวไกล ปั้นเกมเชื่อมเกมครับมานะฮะ ไปแล้ว คูลูเซฟกี้ ไหลมาลูกนี้คูลูเซฟกี้เบียดก่อน เรียบร้อยครับผมโอ้โห ไหลตามน้ำแล้วไม่ใช่ใครครับแฮร์รี่เคนคนเดิมของเรา เปียง ไม่เหลือแล้วครับ2 เม็ด ต้องงานต้องงานต้องงานแต่พูดถึงแล้วถ้าสเปอร์ทำ top มันก็เล่นได้นะ แต่แค่แบบทางเลือกมันอาจจะไม่เยอะมากเงี้ยพวกกองกลางกองหน้าอะไรเงี้ยอาจจะไม่เยอะมาก ฉันเกิดมาเป็นไก่ เอ้ยโอ้ย ออยสเบีย มิตามานีมิสไมโย
วอดี้2ยอกอยากทำฝรั่งเศสมีงบ9ล้านล้านมีอยู่แล้ว 2ตัวอีก9ตัวใครมีเฮีย
เอี้ยวตัว โอเคขอบคุณโอ้ขอบคุณ donate ดูทีมด้วยครับผมขอบคุณมากครับเดี๋ยวไปดูให้นะครับขอบคุณมากครับสำหรับ donate ครับผมนี่ ลิชายิงให้เลยครับผมนี่ ง่ายกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว สวยฉันเกิดเป็นไก่ เอ้ยเอ้ยโอ้โห ฟาโอเค ใส่แว่นแก่ๆหน่อยเอ้ยไม่ใส่ก็แก่แล้วดิโถ่ แฮร์รี่เคนลูกนี้ไม่เหลือนะระยะทำการเนี่ย เรียบร้อยดีระยะทำการนี่ครับแฮร์รี่เคนนะผม ระยะนี้นี่คือแบบฝึกมา28 ปีอ่ะ โอ้โหลูกนี้แล้วขยับพอดีเปิดช่องเรียบร้อยเขาเรียกว่ามีดวงมีดวงลูกนี้มีดวงครับผม2 ประตูครับแฮร์รี่เคน เอ้ยโอ้ไม่ได้ครับสวัสดีครับสวัสดีพี่ป๋องครับ สวัสดีพี่ป๋องด้วยครับผมสเปอร์ ไหลมา ล็อกกลับหนึ่งทีโอเค คล่องๆเล่นง่ายๆครับเล่นง่ายๆ ไหลมาอีกหนึ่งทีอึ๊บ รอแล้วไหลมา โลเรียบร้อยครับนี่ใครเรียกว่ารอจังหวะครับ ไก่ต๊อกไก่ต๊อกลิชาลิสันครับ สวยงาม นี่รอปุ๊บแล้วจ่ายเลยง่ายๆครับแล้วโลเลยครับ ไม่เหลือครับลิชาลิสัน เมเดลิสอะ แล้วตาเลมี่แม่งคมกริบนะ มา ลิชา ยิงโอเค เน้นๆเลยเว้ยแฮร์รี่เคนครับ แล้วเนี่ยรอจังหวะครับดูครับริชาร์ลิสันรอเลยรอแล้วแตะนิ่มๆจังหวะเดียวแล้วแฮร์รี่เคนคมอยู่แล้วด้วยครับ ไม่พลาดครับ 1-1 ครับ เน้นเลยเน้นเลย เบิร์นบอลมาลูกนี้เกี่ยวโอ้จะเกี่ยว เอ้ย โลเรียบร้อยครับริชาร์ลิซอนอุ้ยสไลด์วืดครับแม่ เห็นว่า fake shot ครั้งหนึ่งแล้ว low shot เข้าไปไม่เหลือครับลิชาลิสัน แฮร์รี่เคนซองฮึงมิน ไหลไม่มีลิชาลิซอนเกี่ยวสวยเกี่ยวสวย เกี่ยวสวย เกี่ยวสวยโอ้โห ล็อกไม่ได้ดิ ดักสวยดักสวย ออยเบีย ออยเบียเรียบร้อย 3-1 แล้วออยเบียถนัดตีนซ้ายด้วยครับผม ไม่พลาดไม่พลาดครับปึ๊บปึ๊บออยเบียโอ้ล็อกสวยแล้วโลเลยครับ หมุนง่ายเกินนะก็จะแบบโอ้กินของง่ายเกินไม่ได้ดิครับ คืนก่อนครับไป ไหลมาลิชาลิซอนแล้วโลเรียบร้อยครับเป็นไง ไม่ต้องจับเยอะวันดีไอทุยด้วย เรียบร้อยครับเป็นไงลิชาไหลตามน้ำแล้วกดเต็มสูตรครับเปี้ยง โอ้โหซัมเมอร์ครับปลายมือจริงๆนะลูกนี้4-1ครับลิชารอลุ้นแฮตทริกเลย จังหวะนี้ เป็นยังไงกันบ้างครับจบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองทั้งการจบสกอร์ทั้งการจ่ายบอลต้องบอกเลยว่าข้อเสียของนักเตะสเปอร์คือ1เลยมันหานักเตะตัวสำรองค่อนข้างยากครับเพราะว่าถ้าคือคุณเล่นสเปอร์เนี่ยตัวจริงมันจะเก่งจริงๆแต่ตัวสำรองเนี่ยแทบไม่มีเลยนั่นเองนะครับอันดับที่2คือสลับแฮร์รี่เคนเนี่ยสำหรับใครที่ชอบเล่นทะลุช่องเนี่ยอาจจะไม่เหมาะสมเลยเพราะ1เลยครับแฮร์รี่เคนไม่ได้จูน E20 มาครับความเร็วอยู่ที่132ก็จริงแต่ด้วยรูปร่างของพี่เขาครับสูง188หนัก89จะอารมณ์แบบว่าท้วมๆหน่อยนิดนึงอาจจะแบบว่ามีมุมที่มันวิ่งช้านิดนึงก็แนะนำว่าเป็นตัวพักบอลพิงบอลและจ่ายบอลสลับกับริชาริสันเอาแบบนี้ดีกว่าละกันนะครับสำหรับใครที่อยากดู full team ในคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ไว้เจอใหม่คลิปหน้าสบาย สบายดูจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่องเส้นสนามด้วยละกันเพื่อไม่พลาดการแจ้งเตือนใหม่ๆก็ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยแล้วก็สำหรับใครที่ยังไม่ดูคลิปเก่าๆนี่เลยฮะตามไปดูกันได้ไว้เจอกันใหม่ครับ